บ่เห็น บ่แม่นบ่มี บ่เสือ ก็จะขวมยังก็ให้ข้าจะออก
โอมนะโมนมัสการครูอาจารย์เชิญท่านมาสู่คุณครูทั้งหลายเชิญท่านเอ็นดูเชิญท่านมาสู่ตัวข้าจะทำการจะขอปลุกมนต์ปลุกทั่วมณฑลปลุกเครื่องขลังนี้ปลุกกายกายีอักษรทวนที่ทุกสิ่งนานาปลุกน้ำและเลือดให้เดือดขึ้นมาปลุกน้ำอัคลาอีกองค์พระธรรมนะมะนะอะนอกอนะกะกออนออะนะอะกะอังอุมิอะมิมะหิสุตังสุนะพุทธังอสุนะอะพระพุทธังแผลงฤทธิ์พระพุทธเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยพระพุทธังคุณครูผู้ขลังว่าอะไรให้เป็นนั่นพระธรรมังแผลงฤทธิ์พระธรรมเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยพระธรรมังคุณครูผู้ขลังว่าอะไรให้เป็นนั่น พระสังฆังแผลงฤทธิ์พระสังฆเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยพระสังฆังคุณครูผู้ขลังว่าอะไรให้เป็นนั่นอิติอัคลานามโหติเอหิพันธังพันธัง
หันมาลายอขึ้นซึ่งเล่ากองไข่ด้วย สวยหยิบตอนจองอยู่ เทียนเล่มดอกแห่งงาม
อันว่าเลวล้วนแก่ทายอ้อใหญ่ให้ไหลปัดบาน ขจัดโพยภัย
หันมาลายอขึ้นซึ่งเล่ากองไข่ด้วย สวยหยิบตอนจองอยู่ เทียนเล่มดอกแห่งงาม
มึงยอมรับซะว่ามึงกับกูผิดค่ายอ้อ
ป๊าด เพื่อนๆชมหรือยังครับ MV เพลงคายอ้อซึ่งเปิดตัวนี้ครับ teaser น่าดูมากครับวันนี้ได้เริ่มยิงแล้วนะครับเพื่อนๆคงได้เห็นนะครับว่าบรรยากาศน่าดูแค่ไหนจริงไหมครับ และแล้วเราก็ได้ชมนะครับ teaser ครับตัวอย่างของ Music MV ครับเพลงขายอ้อนะครับเมื่อตอนเที่ยง8นาทีของวันนี้นะครับที่ปล่อยวันแรกนะครับเป็น teaser ของ MV เพลงขายอ้อนะครับเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมวันที่อิงไปถ่าย MV เรื่องขายอ้อที่ขอนแก่นนะครับที่อะไรขอนแก่นนะครับอิงใส่ชุดสีขาวสวยมากออร่าดีมากทุกคนก็ไปร้องเพลงบนเวทีนะครับร้องเพลงแบบน้ำเสียงนี่แบบ สั่นสะท้านนะครับแล้วก็ใช้วงดนตรีออร์เคสตรานะวงใหญ่นะครับกับวงพื้นบ้านของอีสานนะครับรวมกัน match กันดูลงตัวนะครับอุ๋งอิ๋งใส่ชุดขาวพ่อโจใส่ชุดขาวออมแอมชุดขาวสุรพลใส่ชุดขาว แม่ย่าสุภาพก็ใส่ชุดขาวนะครับเลิกร้องเพลงแล้วก็ถ่ายอุ๋งอิ๋งเนี่ยหน้าแบบ ฟิน feel มาก feeling ดีมากเลยครับแล้วก็ พ่อโจก็ ดูสดใสวันนี้ใส่ชุดขาวนะครับแล้วก็ออมแอมก็ดูดีครับสุพลก็ดูดีนะครับเรียกว่า ทุกคนดูดีหมดกับ MV เพลงนี้นะครับเรียกว่าเป็น MV ที่ อลังการมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราได้ชมนะครับ MV นี้ครับเราจะรู้สึกว่า มันมีอะไรที่มัน น่าดูมากครับอย่างมันเปิดเรื่องขึ้นมาครั้งแรกนะครับ พอเปิดมาปุ๊บนะครับมันจะเป็นฉากว่า เครื่องบูชานะครับ มีพระพิฆเนศมีลงถ่ายแล้วถ่ายมานะครับแล้วก็เห็นนะครับ การบูชาครูบาอาจารย์นะครับแล้วมีวงออร์เคสตรานะครับแบบดูอลังการแสงสีเสียงอลังการมากนะครับแล้วก็เห็นนะครับพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์นะครับมานั่งเข้าฉากครับ ข้างๆก็มีพระเอกเราครับตูมตามนะครับตูมตามนี่ หล่อมากเลยครับมีหนวดข้างๆพระเอกแบบอลังการมากแล้วก็มีนะครับมีน้องอุ๋งอิ๋งนะร้องเพลงนะครับลิปซิงค์นะครับดูสวยดูแบบว่า มั่นใจภูมิใจกับเพลงแล้วแบบแปลกมากดูอลังการมากแล้วออฟแอมก็มาร้องแล้วก็รำด้วยนะครับแล้วก็คุณสุพลก็มาร้องแล้วก็มีวงออร์เคสตรานะครับต่างวงมาร้องแล้วก็มีฉากก็แบบที่ ถ้ำคายอ้อนะครับที่ บ่อน้ำนะครับแล้วก็มีคายอ้อนะก็บอก ศรัทธาลบหลู่ดูหมิ่นนะครับจะต้องเกิดขึ้นอาถรรพ์กับคายอ้อนะครับเรียกว่าอย่าลบหลู่ครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็เรียกว่ามีพระเอ๊ะนั่งใช่ไหมมีตามแล้วก็ด้านหน้าก็มี บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับนั่งอยู่นะครับแล้วก็มีการบูชานะครับแล้วก็เปิดเสียงอุ๋งอิ๋งเข้ามาร้องนะครับเรียกว่ามีความอลังการมากกับ MV คายอ้อนะครับอย่าลืมครับวันที่17นี้นะครับ MV คายอ้อเต็มตัวนะครับจะได้ชมกันที่ทางช่องของนะครับ ลำเพลิน อินดี้เรคคอร์ดนะครับเข้าไปชมแล้วก็ไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับวันที่17นี้นะครับจะยิงเต็มเพลงวันนี้เป็นแค่ teaser ของ MV คายอ้อนะครับที่ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่ามันน่าสนใจไงบ้างครับเรียกว่าแค่ชม teaser MV อันนี้แล้วก็เรียกว่าโอ้โหอลังการมากอยากเจอเพลงเต็มๆได้อดใจครับ17มิถุนายนนี้ ทางช่องลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับของพระโจนะครับก็จะได้ชม MV คายอ้อเต็มเพลงนะครับแน่นอนแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์นะครับให้ยอดวิวมันทะลุเลยนะครับเรียกว่าอันนี้วูดี้ดูในทัศนตาของตาวูดี้ MV เนี้ย ดูแบบอินเตอร์มากดูอลังการแสงสีเสียงฉาก การลงทุนเสื้อผ้าหน้าผมอุปกรณ์สถานที่จะต่างจาก MV ที่อุ๋งอิ๋งเคยเล่นมาทั้งหมดนะครับแต่เพลงนี้ MV อันนี้อุ๋งอิ๋งดูแบบอินเตอร์นะครับดูแบบ น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะออกไปสู่ตลาดโลกได้แล้วก็ทำให้ดูหนังดู grand นะครับเรียกว่าเป็นเพลงประกอบเพลงแรกที่อุ๋งอิ๋งเคยร้องให้กับภาพยนตร์คือคายอ้อนะครับ
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจะสายบ่เห็นอ้ายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาที่เอาไปทั้งชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจหลายเด้จนว่ายังเสียน้ำแต่คนละร หากว่าเห็นพัดมาพออายมารอให้น้อยข้างเด้งดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วจะเลยแปลวให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นผู้น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงไอมีผู้สอนสัญญานะเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย เฮ้ สวัสดีแม่หน่อยด้วยนะคะ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ย่างตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังนำหาบ่พอ เจ็บใจหลายเด้จนว่ายังเสียน้ำตาแทบจะรอหากบ่เห็นบัดมาพ่ออายมารอให้น้อยอยู่ข้างเด้งดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้ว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 จะเลยแปลวให้บ่เศร้าเดี๋ยวเจ้าเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างดึงดึงตกตะลึงอายมีคู่สอนสัญญานะเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย
ครั้งแรกเลยไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งนะครับกับเพลง MV ขายอ้อจะ ยิงวันที่ 17 นี้นะครับทางช่อง ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับแล้วก็คอยชม 17 กรกฎาคมเดือนหน้านะครับภาพยนตร์และขายอ้อนะครับลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์นะครับจะได้รู้เรื่องราว เพราะวันนี้ได้เห็น teaser นี้ของเพลง MV ขายอ้อก็เห็นและรู้แล้วว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีบทบาทเยอะในการที่กับภาพยนตร์และขายอ้อซึ่ง มีสื่อมวลชนถามอุ๋งอิ๋งว่าแสดงขายอ้อนี้รู้สึกเป็นไงบ้างอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าเขาก็แสดงไปเต็มที่ครับพ่อโจบอกว่าเขารู้ความสามารถของลูกแค่ไหนเขา ป้อนแค่นั้นแต่อุ๋งอิ๋งทำออกมาได้ดีดีเกินคาดกว่าที่พ่อโจคิดไว้อีกนะครับเพราะฉะนั้นอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ตั้งใจทำงานไม่ว่าจะทำอะไรจะร้องเพลงจะเต้นจะลำเลือกตะกอนจะลำ สังวาสลำกรสังวาสลำเพลินนะครับจะลำจะเต้นอะไรพัฒนาทุกอย่างการร้องอุ๋งอิ๋งพัฒนาทุกอย่างเพราะฉะนั้นอุ๋งอิ๋งเป็นคนตั้งใจที่จะมอบความสุขให้กับแฟนๆเพลงเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ MV เพลงคายอ้อที่ 17 นี้จะออกอากาศนะครับยิงครั้งแรกในบน YouTube ช่องลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับไปเป็นกำลังใจให้น้องอิงครับเราจะได้ชมเต็มๆแล้วก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ได้เยอะนะครับวันนี้วันที่มิโซเห็นเรื่องราวของอิงก็รีบนำข่าวมาฝากก่อนนะครับวันนี้วาไรตี้โชว์ไปก่อนครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คนจะรู้นะว่า MV คายอ้อจะออกอากาศวันที่ 17 นี้จะได้เป็นกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งครับวันนี้วาไรตี้โชว์ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไปสุภูสุคนกันละกันค่ะ ป้าติโท เอียงก็พอเอาทางผลบ่
เอาทั้งคุณ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อ เอาเฮ็ดจังนั้นล่ะจังสิเห็นหนูล่ะพ่อ เออย่อลงอีกเนี่ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่ FC พลังเงียบทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักทุกหลังที่เอ็นดูและก็ฮักแพงอีหลาเนาะค่ะเนาะกะหลาบ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะนอกจากคำว่าฮักพ่อพ่อแม่แม่ FC หลายๆเด้อค่ะเด้อเสียงอาจจะไม่เต็มที่นะคะแต่ว่าคือ หนูกะใจเต็มร้อยคือเก่าพ่อพ่อแม่ FC มาหาหลาได้ หลากะทำการแสดงให้พ่อพ่อแม่ FC เบิ่งได้คือกัน เสียงอาสีแหบๆเนี่ยจักหน่อยแต่กะ ยังมีกำลังใจด้านหน้าเวทีหลายเนาะค่ะเอาลงอีกเนี่ยมันบ่เห็น <laughs> มาไล่มันอันนั้นสูงโพด เออจังซี่นะแม่ให้เพิ่นเห็นหน้าเนี่ยให้พ่อพ่อแม่ FC ทางไลฟ์สดได้เบิ่งนำแน่ว่าหน้าตามื้อนี้งามบ่ อุตส่าห์ลาแต่งตัวบักงามจังได๋นี่ฝนจังใดมาตกมื้อนี้
กระตกใส่คนงามมันละ
เออ สุดก็ว่าบักงามหนึ่งก็มัดเกลือขี้ตมคือเก่า โอ้ <laughs> ตาหักคือเก่าบ่จ้าแม่จ้า เฮ้ยขอบคุณค่ะไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
ไปใส่อีก
พาเพื่อนมวนต่อก่อนเพลงหนึ่ง ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงสะก่อนเนาะค่ะเนาะ ลองได้
จัดไปเลยครับเมเล่เมเล่
โอ้ยพ่อ ลาใจสุดเป็นดำน้ำก่อน สุดลาคือบ่ นี่เด้ มือนอนฟอนมันหวานนะคะเด้อ เฮ้
รอบนี้มันๆเลยครับ อุ๋งอิงจัดเต็ม one two three
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วันว่ายตำท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแค่เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองโยกับปิง ถือว่าเอาบุญศาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริงเดี๋ยวดักตบด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต มีหมูก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะรั่นเร็วพันบอกไป แต่ที่ติพญานาคสที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ เห็นบ่จ้าแม่เห็นบ่เนาะเห็นปานิโนบ่ เอา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่เด้อ ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย ว่าได้ต้องทอน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมาหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระสิดันเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญศาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริงเดี๋ยวดักตบด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้โมสิงกินไต นี่โมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะรั่นเร็วพันบอกไป แต่สิทธิพญานาคสที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ ไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อแม่จะสิพ่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะจ๊ะ มีความสุขหลายๆนะแม่เด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณทางไลฟ์สดด้วยนะคะขอบคุณจูดี้ไลฟ์สดด้วยก็แล้วกันจ้า เสียงปรบมือสวดสวดค่ะแม่ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ
Wow.